สวัสดีครับทุกท่านยามบ่ายครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามบ่ายกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับบ่ายนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระผงพรายกุมารเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์พายคู่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปี 15นะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูมองดูแล้วนวลตานะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นคราบน้ำว่านนะครับสายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังลายผ้านะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำนี่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับส่วนด้านข้างนี้ คราบน้ำว่านนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเช่นเดียวกันสายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจาย ด้านหน้า เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเนื้อหานี่ก็ฟูจะแห้งมองดูและนวลตานะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระมวลสารว่านต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับเพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ตลอดจนผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับส่วนไหนสิ่งไหนผมอธิบายถูกบ้าง ผิดบ้างไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบน้ำว่านนะครับสายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังลายผ้านะครับสังเกตเห็นเนื้อหาด้านในนี่จะแห้งจะฟูมองดูแล้วนวลตานะครับ สายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระด้านหลังเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ ผมพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เกศเห็นนะครับเพจเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้ติดตามหรือผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในเพจอยู่ในกลุ่มใน Facebook นะครับสังเกตเห็นคราบน้ำว่านนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวตรงฐานล่างเลยนะครับ เนื้อหานี่ จะมองดูแลนวลตานะครับพื้นผิวนี่ก็จะฟูจะแห้งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ ไม่มีหรอกนะครับมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ มาทีนี่5องค์10องค์มาบางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับช่วงนี้พระผงพายกุมารนี่ระบาดมากนะครับทางช่องทาง YouTube ก็ดีทาง Facebook ก็ดีนะครับอยากให้ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาก่อนนะครับ ไม่มีหรอกนะครับมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้องค์ละพันสองพันนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ จะมีเหรอครับ พระผงพายกุมารนี่ยอดนิยมนะครับ ไม่มีหรอกนะครับมาทีนี่เป็นถาดเลยนะครับ ไม่อยากให้ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ เขาไม่ได้มองพวกท่านเป็นเพื่อนเป็น FC หรอกนะครับ เขามองพวกท่านเป็นแค่เหยื่อนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับ ท่านใดว่างๆยามบ่ายนะครับ นำพระผงพายกุมารพิมพ์พายคู่ขึ้นมานะครับที่ท่านเช่าหามาจากราคา แบ่งปันจับต้องได้นะครับองค์ละพันสองพันนะครับลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ จากสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับแล้วท่านจะรู้นะครับในสิ่งที่ผมสื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ลักษณะคล้ายๆกับลายผ้านะครับ สายแร่ทองคำก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านข้างนี่คราบน้ำว่านนะครับ เกาะตัวแน่นอยู่ในสภาพพื้นผิวพระเลยนะครับ ด้านหน้า เห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ธรรมชาติกาลเวลานะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระผงพายกุมารพิมพ์พายคู่เนื้อข้าวเหนียวสุก หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปี 15สวัสดีทุกท่านยามบ่ายครับ